ดีค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้เป็นการยีเนื้อตาลนะคะ เราจะทำให้เนื้อตาลมันออกมาได้มากที่สุดค่ะ ที่บ้านก็จะมีตะแกรงนะคะเลยใช้ตะแกรงในการขูดเพื่อช่วยลด แรงในการขยี้เนื้อตาลค่ะ เราขยี้อย่างนี้จนหมดแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มากรองที่บ้านก็คือจะกรอง2ครั้งอะค่ะ เพราะว่าจะมีเศษตาลหรือว่าเศษฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะ จะติดออกมาแล้วเนื้อตาลจะละเอียดมาก เมื่อเรากรอง2ครั้งเสร็จแล้ว ก็คือจะแขวนไว้ใส่ผ้าขาวบางแขวนไว้นะคะ ทิ้งไว้1คืนนะคะ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำ ช่วงที่เราทำเนื้อตาลอยู่นี้นะคะ ให้ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ป้องกันไม่ มันจะช่วยให้ตาลของเราไม่เปรี้ยวหรือว่าไม่เหม็นหืนได้นะคะทุกคน และที่สำคัญตรงใจกลางตาลนะคะ มันจะมีเส้นน้ำตาลให้เราแกะออกมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ เนื้อตาลของเราขมนะคะ ทุกคนให้แกะออกมานะคะ